โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เดี๋ยวนี้คนเขาดูหนังอะไรอย่างนี้กันแล้วเหรอ
ก็เพราะมีหนังแบบนี้ไง คนถึงได้เป็นเกย์กันทั้งบ้านทั้งเมือง
ลูกแม่เมนอยู่แล้วเนาะ
โตแล้วจะทำอะไรคิดถึงครอบครัวนะลูก
แม่รับไม่ได้หรอกนะ ถ้าลูกเป็นเกย์น่ะ
พรุ่งนี้ก็ต้องไปตัดผมอีกว่ะมึง
ร้อนว่าแกตัดไปเถอะผมอะ
พวกมึงใช่ไหมไอ้เฮีย เก่งแต่ลับหลังอะ ไอ้เตี้ย แว่นหัวหย่อย จะแกล้งกูอะแกล้งให้มันหนักกว่านี้ดิ ปัญญาอ่อนว่ะโคตรกากเลย
เฮ้ยพีท ถ้าเขานี้มึงโดนล้ออีกแล้วเหรอวะ
เออดิแม่งเหี้ย
โอ้ใครก็รู้แม่งไม่ใช่เรื่องจริง
ใช่ดิกูอะแม่เลย
เออกูก็เชื่ออย่างนั้นแหละ
ประธานาธิบดีฟรังซัวออลลองเนี่ยได้ลงนามรับรองพระราชบัญญัติสมรสเพศเดียวกัน แล้วก็บังคับใช้เป็นกฎหมายไปนะคะท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเลย
เขาไว้เพศที่สามแต่งงานกันได้นะ
เพราะกลัวว่าจะมีกลุ่มคนเนี่ยออกมาแสดงความไม่พอใจแล้วก็เกิดเหตุการชุมนุมประท้วงขึ้นแต่เมื่อวานนี้เหตุการณ์ก็สงบดีสอง
จริงเหรอ คนสมัยนี้ก็แปลกเนาะ ยอมรับได้โดยไม่รู้สึกอะไรต่างจากรุ่นเราเนาะ
พ่อก็ว่างั้นอ่ะ
คนนี้นะคะก็คือนายแวงซองอูแตงแล้วก็นายบรูโน่บัวโนนะคะ
อืม
นะครับเพื่อนๆก็อยากจะให้เพื่อนๆแบบไม่เหยียดเพศเพราะว่าเพศที่สามเนี่ยเขาก็สามารถทำให้โลกเราแบบมีสีสันมากยิ่งขึ้นเช่นแบบกีฬาสีนะใช่ไหม คือแบบทุกคนก็แบบมาช่วยกันเพราะแบบแม้ว่าจะเป็นเพศที่สามก็ตามนะคะเราไม่ควรเหยียดเพศเพราะไม่ควรจะตัดสิทธิของคนอื่น
อ้าวกลุ่มต่อไปออกมารายงานได้
เอาล่ะสวัสดีครับ เพศมีอยู่สองประเภทนะครับ คือเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะฮะ แล้วเพศที่สามที่เพิ่มขึ้นมานี่เขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรพีทช่วยตอบหน่อยดิเขาเรียกว่าอะไรหรอ
เรียกว่าอะไร ตุ๊ดหรือเปล่า
หรือว่า
กระเทย
เขาเรียกอะไรพีทช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยดิเราอยากรู้อะ
อ้าวพอได้แล้ว จบการรายงานเพียงเท่านี้ กลับไปนั่งที่ เข้าไปนั่งที่ พัฒพลเดี๋ยวหลังเลิกเรียนพบครูที่ห้องด้วยนะ เอานั่งพัฒพล
สวัสดีอาจารย์
ในห้องเรียนวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็โอเคอาจารย์
คนเรามันก็มีหลากหลายประเภทเพื่อนในห้องนะคะอย่าไปสนใจเรื่องการเหยียด เรื่องเพศเรื่องอะไรเราเป็นตัวของเราดีที่สุดเรารู้ตัวเราเองว่าเราทำอะไรลงไปนะคะการที่เรายอมรับตัวเราเอง ดีที่สุดแล้วสำหรับพัฒพลครูเชื่อ
อาจารย์พอเหอะ ผมไม่ได้เป็น ลาละอาจารย์สวัสดี
เฮ้ย
เรียนไม่เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วรอนานไหม
ไม่อะกลับบ้านเถอะ
ไปเถอะ
ตายลูก หยุดไหมอะ
มีเรื่องถามว่า
อะไรอะ
เมื่อกี้ เห็นนะเว้ยว่า search อะไรอยู่
เฮ้ยกูไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ย
กูเห็นว่ามึง search อะไรกูเห็นแล้ว
เฮ้ยกูไม่ได้เป็น
มึงเป็นมึงก็ยอมรับดิวะ มึงเป็นมึงมันก็ไม่ได้ทำให้กูเกลียดมึงหรืออะไร ถ้ามึงไม่ยอมรับตัวเองอะกูไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน
มึงเป็นใครวะ กูคือตัวตนที่มึงไม่ยอมรับไง ไม่ กูไม่เคยมีความคิดแบบนั้นอยู่ในหัว เมื่อไหร่มึงจะยอมรับตัวเองสักทีวะ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
พีทเป็นอะไรลูก
แม่ แค่เป็นเกย์มันต้องหนักขนาดนี้เลยเหรอ แม่เกลียดพี่นะ นะแม่ พี่รักแม่อะแม่เกลียดพี่ได้ไหมอะนะพี่เป็นลูกแม่ พี่รักแม่นะ นะแม่
พ่อ
มีอะไรแม่
ใจเย็นๆนะ ลูกมีเรื่องจะคุยด้วย
มีอะไรลูก
พ่อ ขอโทษ ผมเป็นเกย์ ขอโทษพ่อ
พ่อจะโกรธหนูได้ไง แค่เราทำดี มีความสุขพ่อก็ดีใจละ ไม่ต้องร้องไห้หรอก พ่อเข้าใจ